สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับเกสหลิวจ้านะคะ ก็วันนี้เราจะมา เล่นลายเพลงกันนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราหน่อยนะคะ เราจะกล่าวคำทักทายใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับเราอีกแล้วนะคะกับ ช่องเกสหลิวจ้านะคะ คือเรา แบบกล่าวคำทักทายใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กลัวท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรานะคะ ก็เราจะมาอะไรแบบไปชมกันเลยนะ ตอนนี้หิวข้าวก่อน <laughs> โอเค เราได้สั่นหน้าไปแล้วเฮ้ยแบบดีมากอะเก็บตังค์ขยันเก็บตังค์อะไรอย่างนี้แบบ ก็เลยจะได้มาแล้วก็ อย่างที่แรกเราจะได้สัตว์หน้าเราซื้อไอตัวแมวเนี่ยก่อนอะสัตว์เลี้ยงเนี่ยก่อน แล้วต่อไปเราก็มาสัตว์หน้า แล้วต่อไปเราจะเก็บ เราจะไม่เก็บเงินอีกต่อไป เราจะสุ่ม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 อย่างเดียวโอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลย ไปสุ่มกันไปสุ่มกัน เฮ้ยรู้จักเกมมานะหรือเปล่าอ่ะจำเกมไม่ได้ <laughs> จำชื่อเกมไม่ได้ ความจำนี่แย่มากเลยเนี่ย ความจำใคร ความจำฉันนี่แหละ คือเกมอะไรนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนเป็นเสียงรถอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดได้ยิน เราจะมาสุ่มที่มันไม่แพงมากเท่าไหร่นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ไอ้สุ่มอะไรนี้ดีกว่ามิกุเนี่ย300เอ้ยไม่ใช่300 3,000นะ เฮ้ยเราอยากได้อ๋อ ไม่ทรงผมก็เหมาะนะ อ่ะจริงๆทรงผมเหมาะ เฮ้ยมันใช่มิกุป่ะเนี่ย ผมใช่นะ ใช่แน่เลย น่าจะเป็นเทียนนะ นี่เพื่อนเราได้นะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูไอ้นี่คือเป็นเพื่อนเราชื่อว่าหลิวนะคะ ดูกัน ไปดูกัน ไปดูกันบ้าละ ใครอยากให้เราร้องเพลงบ้านโอ้ย หลิวอยู่ไหนเนาะ แม่หลิวนะนี่คือเพื่อนเราเขาไม่ ได้เล่นแล้วนะคะ <laughs> แล้วส่งภาพอะไรพวกนี้ไปด้วยกันนะ ไปดูบ้านเขากัน ถูกใจแต่29 คนแล้ว เยี่ยมเยียนบ้านก่อน <laughs> เยี่ยมชม นี่ไงเขาได้ เนี่ยเขาได้ ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้เลย แล้วไอตัวเนี่ยก็มาวางขวางประตูเหลือเกินนะคะ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย